นะครับเด็กๆมารอ ถวายพระเต้หลวงตาครับสาธุครับผม สาธุสาธุครับครับก็เก็บภาพบรรยากาศนะครับไว้ให้ญาติธรรมได้รับชมตลอดเส้นทางการจาริกธุดงค์หลวงตาบุญชื่นนะครับ จุดนี้ไม่มีหมู่บ้านแต่ก็มี ญาติธรรมนะครับมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตาตลอดเส้นทางเลยนะครับสาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับท่านเดินไวมากนะครับเราก็ต้องเตรียมพร้อมไว้นะครับสาธุครับ
แล้วไปถ่ายนะนะมาถ่าย เดินไปหน้าเลยแล้ววิ่ง วางลูกกุญแจไว้ก่อนครับวางลูกกุญแจไว้ก่อน ไปยืนลูกกุญแจวางลูกกุญแจไว้ครับ
สาธุสาธุ มาไหมคุณพ่อมาไหม
ไปอีกไปอีกเร็วๆไปข้างหน้า
<laughs> สาธุครับ
เดี๋ยวมีคนมาตามเก็บค่ะ
เอ้าน้ำแข็ง น้ำแข็งใครนะครับ สาธุสาธุครับ น่าจะไม่
ยกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้นครับ